ขอนำเสนอเรื่องสวยใช้เปลือง จะว่าไปแล้ว ใครๆก็ชอบอะไรที่มันเป็นของสวยๆงามๆกันทั้งนั้น ไม่ต้องแค่เฉพาะผู้ชาย ผู้หญิงก็ยังชอบอะไรที่มันสวยงาม ก็คงเป็นเฉกเช่น เหมือนกับหญิงงามคนนี้ มุนิน สาวสวยประจำหมู่บ้าน นอกจากสวยแล้ว เธอยังเป็นคนเก่งที่เก่งไปซะทุกเรื่อง ด้วยความทั้งสวยทั้งเก่ง ก็จึงทำให้เธอทั้งหยิ่งผยองยิ่งกว่าใคร ดูเหมือนกับว่าเก่งแต่ขาดทักษะการเข้าสังคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการเข้าสังคมกับผู้หญิง เธอนั้นชอบการเข้าสังคมกับผู้ชายซะมากกว่า แต่ถ้าจะบอกว่าขาดทักษะการเข้าสังคมไปเสียอย่างนั้น มันก็คงไม่ใช่ เอาเป็นว่าเธอเลือกแต่เฉพาะผู้ชายจะดีกว่า มุนิน เธอทำอะไรเหรอจ๊ะ ให้ฉันช่วยไหมจ๊ะ อ๋อ ไม่ต้องหรอกจ้ะ ฉันทำเองได้ ถ้าฉันทำไม่ได้ เดี๋ยวก็เลือกผู้ชาย ฉันก็จะเลือกผู้ชายแถวๆนี้แหละ แค่ยกหูกริ้งเดียว อยู่ไกลแค่ไหน เขาก็มาหาฉันได้ ไม่ว่าฉันจะบอกอะไร เขาก็ทำให้ฉันได้ทั้งนั้นแหละจ้ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องช่วยฉันหรอก เธอพูดจาทับถมเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน ด้วยใบหน้าที่เยาะเย้ย เธอมักจะชอบหลอกใช้ผู้ชายไปทั่ว โปรยเสน่ห์ให้คนอื่นมาหลงเสน่ห์เธออยู่เรื่อยๆ และก็มักจะชอบใช้ของหรูหราแพงๆ เธอชอบกินของหรูหราแพงๆ และเธอก็ชอบไปไหนมาไหนแล้วก็ลงโซเชียลอยู่เรื่อยๆ วันหนึ่ง เธออยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม แต่เงินในกระเป๋าของเธอไม่พอที่จะซื้อ เธอจึงไปขอให้สมเกียรติ สมเกียรติเป็นผู้ชายที่หลงชอบเธออยู่นาน แต่เธอก็ปฏิเสธมาโดยตลอด จนครั้งนี้เธอคิดว่าสมเกียรติหน้าตาซื่อๆ พูดอะไรก็เชื่อ ก็คงจะหลอกง่ายเหมือนคนอื่นๆ พี่สมเกียรติจ๊ะ ฉันเนี่ยอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบหนึ่งมากเลย แต่ฉันไม่มีเงินซื้ออะพี่ พี่พอจะซื้อให้ฉันได้ไหมจ๊ะ ได้สิ พี่อะมีเงินเก็บอยู่หนึ่งก้อน แต่ก็ไม่รู้จะพอซื้อกระเป๋า ไม่พอที่จะซื้อกระเป๋าให้มุนินหรอกมั้ง ไม่รู้ว่ามันจะพอซื้อให้มุนินหรือเปล่านะ ถ้าพี่ซื้อให้มุนิน มันคือหมดตัวพี่เลยนะ พี่ก็จะไม่เหลืออะไรเลย จะเหลือแค่ตัว มุนินยังจะชอบพี่หรือเปล่า ชอบสิจ๊ะ รักเลยแหละ และถ้ายิ่งพี่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ฉัน ฉันยิ่งรักพี่มากเลยจ้า ว่าแล้วสมเกียรติก็หลงกลมุนินซื้อกระเป๋าให้มุนินจนได้ ตั้งแต่มุนินได้กระเป๋าก็มองเห็นสมเกียรติ เธอมองเห็นสมเกียรติเหมือนกับอากาศ แม้แต่สมเกียรติทักทาย เธอก็ไม่มองเลยแม้แต่น้อย เธอทำร้ายจิตใจด้วยการหลอกลวง แล้วเธอก็มักจะพูดจาทำร้ายจิตใจสมเกียรติอยู่เสมอ มุนินพูดจาดูถูกสมเกียรติต่างๆนานา แกเนี่ยมันโง่ซื้อกระเป๋าให้ฉัน แล้วก็เอาไปพูดกับชาวบ้านไปทั่วว่าสมเกียรติโดนเธอหลอก โง่ที่มาซื้อกระเป๋าให้เธอเอง สมเกียรติทีแรกก็ไม่คิดอะไร แต่ด้วยถ้อยคำพูดจาของมุนิน และเอาสมเกียรติไปพูดทั่วหมู่บ้าน สมเกียรติเลยเกิดความแค้น ความแค้นที่สะสมในใจขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วชีวิตที่เหลืออยู่ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว สมเกียรติเขาจึงพกน้ำกรดและหวังที่จะไปสาดใส่หน้ามุนินให้เสียโฉม อ้าว ไอ้สมเกียรติ แกหลบฉันไปสิ ฉันจะกลับบ้าน มายืนขวางฉันทำไม สกปรกและยังไม่เจียมอีก สมเกียรติไม่รอช้า หยิบน้ำกรดที่อยู่ในมือสาดใส่หน้ามุนิน นี่เนี่ยแก แกกล้ามาหลอกฉันเหรอ มุนินร้องด้วยความเจ็บปวด สมเกียรติ แกทำอะไรฉัน สมเกียรติเดินจากไปอย่างไร้เยื่อใย ส่วนมุนินก็ทนอยู่กับความเจ็บปวดที่ทุกข์แสนสาหัสและทรมานไปทั้งชีวิต สมเกียรติถึงจะทำด้วยความสะใจ แต่ตาบาปก็ติดไปตลอดชีวิต และไม่เคยมีวันไหน สมเกียรติถึงจะทำด้วยความสะใจ แต่ตาบาปก็ติดไปตลอดชีวิต ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่คิดถึงการกระทำในครั้งนี้ สมเกียรติอยู่อย่างไม่มีความสุขเช่นกัน ได้รับผลกรรม เป็นคนที่ไม่เอาอะไรแล้วในชีวิตนี้ สมเกียรติอยู่แบบคนเล่ร่อน ไม่มีความสุขในชีวิตนี้ไม่เอาอะไรแล้ว ส่วนมุนินก็อยู่แบบทรมาน จากหน้าตาที่สะสวย ก็กลายเป็นคนที่มีแผลเป็นบนใบหน้า ความสวยที่ได้ใช้มาทั้งชีวิต บั้นปลายชีวิตก็เหลืออยู่แค่นี้ ความสวยที่เธอเอาไว้ใช้ได้อีกตั้งมากมาย แต่เธอกลับใช้ไปในทางที่ผิด แล้วคุณล่ะจะเลือกแบบไหน แล้วคุณล่ะ เลือกชีวิตแบบไหน ชอบแบบปล่อยวาง ทำชีวิตให้มันดีขึ้น หรือเลือกที่จะจมปลักอยู่กับอดีตที่ไม่มีวันหวนกลับมา แล้วอยู่กับอะไรที่มันเดิมๆ แล้วคุณล่ะ เลือกสวยแบบไหน สวยแบบทำชีวิตให้มันดีขึ้น สวยแบบเป็นประโยชน์ หรือสวยแบบที่มันเกิดโทษ ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไปวันๆ คุณล่ะ เลือกแบบไหน ฝากไว้ให้คิด